สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender และแน่นอนว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชม AFK ฟาร์มเพชรใน map นี้นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่า map นี้โคตรจะเกลือ ฉะนั้นเราจะไม่เรียนรู้การฟาร์มเพชรก็คงจะไม่ได้นะฮะ ทุกคนเชื่อไหม ID หลัก ID นี้ของพี่นะครับ ยังไม่ได้ตัว mythic สักตัว แม่งเอ๋ยดวงโคตรซวย ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า map นี้เนี่ยเราจะสามารถ AFK ยังไงได้บ้าง และวิธีที่พี่สอนในคลิปนี้ในมือถือก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม อยากเทพแบบไม่ต้องฟาร์มเองใช้บริการร้าน EZCRY Store สิ มีทั้ง ID สุดคุ้ม และบริการฟาร์มราคาแจ่ม อย่างแรกที่คุณผู้ชมจะต้องมีเลยนะครับ นั่นก็คือ unit ที่ใช้ในการฟาร์ม ซึ่งพี่จะแนะนำแค่ระดับ Epic ขึ้นไปนะ ต่ำกว่า Epic เนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะ และสิ่งที่ต้องเตรียมเป็นอย่างที่ 2 นะครับ นั่นก็คือโปรแกรมในการ AFK นะฮะ อันนี้สำหรับในคอมนะคุณผู้ชม มือถือไม่ต้องโหลดนะฮะ โปรแกรมนี้ครับ LD Player นะครับ ใครจะใช้เป็น Mumu Player ก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่สอนใน LD Player แล้วกันนะ ให้โหลด LD Player เวอร์ชันนี้ครับ 9.0.41 นะฮะ ใครที่ไม่รู้ว่าหาเวอร์ชันอื่นตรงไหนก็เข้ามาหน้าเว็บ LD Player นะครับ แล้วก็กดตรงที่เวอร์ชันนะครับ เลื่อนมาด้านล่างครับคุณผู้ชม กดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอเวอร์ชันที่พี่บอกเวอร์ชันนี้นะครับ 9.0.41 นะครับ เมื่อเราโหลดมาเรียบร้อย ติดตั้งเสร็จสิ้น ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ System App นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้า Play Store นะครับ ดาวน์โหลด Roblox นะครับ โหลด Roblox ให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ดาวน์โหลดแอปนี้ด้วยครับคุณผู้ชม Auto Clicker พิมพ์ไปแค่ Auto มันก็น่าจะขึ้นแล้วแอปนี้นะฮะ Auto Clicker Automatic Tab นะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ กดโอเค แล้วก็เมื่อมาตรงนี้นะครับ กดเป็นตรงนี้เลยนะครับ จิ้มไปเลยแล้วก็กด Use Service นะครับ เปิดแบบนี้ โอเค ตามนี้นะฮะ กดกลับไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เนี่ย กดเป็น Enable นะครับ เปิดไว้เลย New Configuration นะครับ อันนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับคุณผู้ชม กดตรงนี้ New Configuration นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น pop up มาบนจอแบบนี้ สามารถขยับได้ และต่อไปนะครับให้กลับมาหน้า Home ต่อไปก็มาเข้า Roblox ID เราเลยนะครับคุณผู้ชม เมื่อเราเข้า map มาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมวิ่งไปเลยครับที่โหมด story นั่นเองนะครับ โหมดตรงนี้ เลือกด่าน เอาด่านที่คุณผู้ชมชอบนะ ส่วนตัวแล้วพี่จะเล่นด่านนี้นะครับ Chapter 1 เป็นโหมด hard นะครับ ประมาณนี้ กด confirm ได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาใน map แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมรีบกดปุ่มบวกเลยนะ ไม่ต้องขยับตัวนะครับ กดปุ่มบวก แล้วก็กดไปที่ปุ่มตรงนี้1ที ปรับเลขตรงนี้เป็น 500 แล้วก็ลากมาใส่ตัวละครที่เราจะใช้วาง เลข 2 ต่อครับ ลากไปใส่ที่พื้นที่เราจะวาง ตรงนี้ละกัน ปรับเป็น 600 ปึ๊บ แล้วก็กด play ตรงนี้ครับ ปึ๊บให้ปุ่มนี้มันขึ้นแล้วกดบวกอีกครับเลข3อันนี้ปรับเป็น1วินะครับ1 second แบบนี้ ลากเลข3มาตรง place นะครับปุ่มเขียวอันนี้คือวางแล้วนะครับคุณผู้ชมรอดู ปึ๊บ วางเรียบร้อยครับอันนี้คือวางเสร็จสิ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมปุ่มต่อไปครับเซตต่อปุ่มที่4นะครับปุ่มนี้ตั้งแบบนี้นะครับให้เลยเลข2นิดนึงแล้วก็ตรงนี้ตั้งเป็นสัก500แล้วกัน ตั้งไว้แบบนี้แล้วก็ เปิดแบบนี้ลืมบอกเลยคุณผู้ชมสำคัญมากๆอันนี้นะฮะให้มาตรงจุด3จุดด้านซ้ายบนก่อนแล้วก็มา setting ปรับตรงนี้ครับ unit info position นะครับปรับเป็น left ตามนี้นะฮะปรับเป็น left นะ โอเคแค่นี้แหละ ฮะเปิด auto skip เรียบร้อยด้วยนะกด play ต่อเหมือนเดิมจะเห็นได้ว่าปุ่มมันขึ้นมาเมื่อกี้ปุ่มอัปเกรด รอแป๊บ ปุ่มอัปเกรดขึ้นแบบนี้ให้ตั้งปุ่มต่อครับปุ่มเลข5นะครับคุณผู้ชมเป็นปุ่มอัปเกรดอันนี้ตั้งไว้สัก800 millisec นะครับตั้งไว้เลยลากมาตรงนี้ ตรงนี้นะฮะอย่าให้ไปใกล้กับปุ่ม sell นะรอดูครับว่ามันจะอัปเกรดให้หรือเปล่า ตอนนี้เงินมี 9,000 เลยฮะโอเคทำงานปกตินะฮะอัปเกรดเรียบร้อยประมาณนี้ครับคุณผู้ชมการ setting แบบ basic นะครับก็แค่นี้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากวาง2ตัวละครก็กดปิดตรงนี้ไปก่อนบวกเพิ่มอีกครับ มาตรงนี้ เลข6นะครับอันนี้มาที่ตัวเดิมนะฮะหรือว่าจะตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ตัวเดิมแล้วกันตั้งแบบนี้ตั้งเป็น700นะฮะปุ่มที่7ครับคุณผู้ชมเลือกสถานที่ตั้งต่อเหมือนเดิมตั้งตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่เลข7ตั้งเหมือนเดิมครับ500ปึ๊บตั้งไปแล้วรอ ให้ปุ่มแบบนี้มันขึ้นตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลข8อันนี้เราจะตั้งเป็น800มาตั้งไว้ตรงนี้ครับขอบนิดนึงนะคุณผู้ชมอย่าให้มันใกล้กับเลข3เกินก็รอดูว่ามันจะวางตัวที่2หรือเปล่านะฮะ ถ้ามันไม่วางก็ปรับอีกนะครับนี่วางเรียบร้อยแล้วตัวที่2บวกมาเพิ่มครับเป็นเลข9นะครับวางไว้บนเลข7นิดนึงนะฮะประมาณนี้แล้วก็ปรับเป็น1วินาทีนะครับ แบบนี้โอเคต่อไปก็เพิ่มมาอีกเลขนึงครับคุณผู้ชมเป็นเลข10นะฮะ700 millisecond แล้วกันนะฮะเลข10ตั้งไว้แถวๆนี้แหละนี่ประมาณนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็รอดูว่ามันจะอัปเกรดให้หรือเปล่า หรือว่ามันจะไปโดนปุ่มอื่นหรือเปล่าโอเคเหมือนจะได้นะครับคุณผู้ชมถ้ามันไม่ได้คุณผู้ชมก็ขยับปุ่มได้นะไม่ต้องซีเรียสเรื่องการตั้งขนาดนั้นนะฮะก็รอมันเล่นจนจบนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็ wave 15แล้วนะครับบอสเลือดค่อนข้างเยอะรอมันตีเสร็จก่อนนะฮะนี่ถึงบอสแล้วมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าแนะนำว่าเอาตัวที่มันตีไหวนะคุณผู้ชมถ้าไม่ไหวฟาร์ม normal ก็ได้นะฮะที่พี่แนะนำให้ฟาร์ม hard เพราะว่ามันได้เลเวลเยอะเนาะโอเคเรียบร้อยครับเมื่อเคลียร์ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมบวกเพิ่มมาอีกครับเป็นเลขที่11เลขสุดท้ายนะครับอันนี้ปรับเป็น500 millisecond นะครับเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะให้ตรงเลยแล้วก็ กด play ต่อได้เลยนะครับดูซิว่ามันจะกดให้หรือเปล่า ลองดูนะฮะ กดให้ไหมเอ่ย เรียบร้อยครับผู้ชมกดให้ต่อครับ คือ map นี้เนี่ยมันจะไม่มีการเข้าเซิร์ฟใหม่ออกเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็นี่เลย ได้รัวๆนะครับ ฟาร์มแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม มารอดูว่ามันจะตั้งตัวและอัปเกรดตัวให้หรือเปล่า รอเงินมันถึงก่อนนะ ตัวที่พี่ใช้วางเนี่ยมันต้องใช้เงิน 950 เลยนะคุณผู้ชม ก็ต้องรอเงินแป๊บหนึ่งนี่เรียบร้อย วางตัวเสร็จสิ้นนะฮะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม หลังจากตั้งค่าแบบนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ อยากจะเซฟ macro นี้ไว้ ก็ให้กด cancel อันนี้ไปก่อนนะฮะ กดหยุด play ก่อนนะ แล้วมากดที่ฟันเฟืองนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย ตั้งชื่อเป็นtest ละกัน test อ่าฮะ กดโอเค กดเซฟตรงนี้ แค่นี้ครับ เมื่อเราออก map ไปแล้วนะครับ หรือว่าเราเปิด LD Player หรือว่าเราเปิดโทรศัพท์เรามาอีกรอบเนี่ย มันก็จะมี macro ของเราอยู่แล้วนะ เดี๋ยวออกไปให้ดูแล้วกันนะครับ มาตรงนี้นะฮะ Enable Multi Target Mode จะเห็นได้ว่ามีที่เราเซตไว้แล้วนะครับ test นี่เห็นไหม ปุ่มมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเซตใหม่ ส่วนใครที่ชอบเลื่อนจอบ่อยนะครับ ก็เปิดตรงนี้ มันก็จะไม่มีแสดงขึ้นบนจอ แล้วก็ macro ที่เราตั้งเนี่ยมันจะไม่ขยับนะครับ บางคนแบบชอบเลื่อนจอ macro มันก็จะขยับมั่วไปเลยนะฮะ ก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชม แค่นี้สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากให้สอนอะไรอีกนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าชอบฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับ ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆ คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ